พี่เจมส์ครับพี่เจมส์มีรถไถไม่ถึง 200,000 ไหมผมมีงบแค่นี้ผมอยากได้ใบดันกับผานพรวนเอาไปใช้งานเองที่บ้านที่สวนไม่ได้รับจ้างใครมาเอาคันนี้คุณผู้ชมนะครับคูโบต้านะครับ L3408 นะครับเครื่องนี้เครื่อง DI นะคุณผู้ชมนะเครื่อง DI สวยๆนะครับเครื่อง DI สวยๆล้อยางก็สวยๆนะยางหน้ายางหลังเอาได้นะทุกคนนะครับ ปากใบดันก็เก็บสีให้เล็กๆน้อยๆทุกคนนะครับเก็บสีภายนอกให้นะคุณ ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งเด้อรถไถก็คือกันนะครับแต่งให้สวยงามนิดหน่อยๆทุกคนนะครับแต่เครื่องเดิมเกียร์เดิมของเขาแหละมันมา pattern ไหนก็ pattern นั้นนะทุกคนนะครับ มาดูยางหลังฝั่งนี้กันยางหลังฝั่งนี้ก็สวยๆนะ คันนี้ได้เวทไปด้วยนะครับทุกคนได้เวทไปด้วยนะครับเนี่ยพวกนี้ก็เก็บงานให้เล็กๆน้อยๆนะเครื่องยนต์ Direct Injection ระบายความร้อนด้วยน้ำ3สูบ4จังหวะทุกคนนะครับสวยๆนะก็มีรั่วซึมบ้างเล็กน้อยนะทุกคนนะครับตามอายุตามมานานะครับคันนี้พี่เจมส์ขายตามสภาพนะครับนะไม่ได้ตกแต่งเครื่องอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ยังน่าใช้อยู่แหละนะครับในราคาที่ไม่แพงมากนะครับ 189,000 บาทนะครับเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับระบายความร้อนด้วยน้ำ มาดูล้อยางฝั่งนี้กันทุกคนโอ้สวยนะครับสวยดูยางหลังฝั่งนี้กัน สวยเช่นกันโอ้แต่เหลือเยอะนะแต่เจ้าของเก่าเขาเพิ่งเปลี่ยนมาแหละตั้งแต่ใช้งานนะมันไม่น่าถึงปีหรอกนะครับเพิ่งใช้งานยางนี้มาก็สวยๆนะ มาชมชุดท้ายกันนะครับชุดท้ายก็สวยๆนะ แต่เดี๋ยวก็ไม่มีรั่วซึมอะไรนะชุดท้ายนะครับสังเกตได้จากพื้นนะครับไม่มีรั่วซึมใดๆนะครับ คันนี้ขายตามสภาพมีบ้างเล็กๆน้อยๆทุกคนนะครับนะ คันนี้ขายตามสภาพนะครับเบอร์โทรพี่เจมส์นะครับ083นะครับ538 8071นะครับถ้าถูกอกถูกใจนะครับอยากได้เป็นเจ้าของหามานานแล้วรถไม่ถึง 200,000 นะครับนะ สวยๆคันนี้นะครับโอ้หลังคาก็เอาได้อย่างเดิมนะทุกคนนะก็ถือว่าเจ้าของเก่าก็ระดับหนึ่งนะครับในการดูแลรถนะครับนะพี่เจมส์ก็มาปรับภายนอกให้เล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อความสวยงาม คันนี้สวยนะครับน้ำไม่ดุงไม่ดันอะไรทั้งนั้นสิ้นคุณผู้ชมปกตินะคันนี้ก็ยังน่าใช้อยู่นะครับเน้นย้ำอีกครั้งนะพี่เจมส์ขายตามสภาพนะใบดันนะครับกับผานพรวน5นะครับนะ 189,000 บาททุกคนนะครับถูกอกถูกใจก็เบอร์โทรพี่เจมส์เพิ่มไลน์ได้นะครับพี่เจมส์ร้านจริงส่งจริงนะครับไม่จกตาแน่นอนนะครับจัดส่งทุกจังหวัดนะ ย้ำอีกครั้ง083นะครับ538 8071ขอบคุณมากครับ